เงินก้อนเข้าบัญชีคนละครึ่ง พลัส ผู้ถือบัตรคนจนได้รับเงินโอนโดยไม่ต้องลงทะเบียน นี่คือโครงการที่ทุกคนรอคอยแต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีรายละเอียดสำคัญที่คุณอาจพลาดไปบ้าง และนี่คือจุดที่คนเกือบทุกคนมองข้ามโครงการ คนละครึ่ง และคนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกุล ไม่ได้เป็นเพียงแค่การกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ยังเป็นการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรคนจน ซึ่งจะได้รับเงินก้อนโอนเข้าบัญชี โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่คุณรู้หรือไม่ว่า มีกลุ่มประชาชนอื่น ๆ ที่ยังได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ด้วย นายภราดร ปริศนานันทกุล รัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ามีประชาชน สาม กลุ่มหลัก ที่จะได้รับเงินจากโครงการนี้รวมกว่า สามสิบสาม ล้านคนกลุ่มแรกคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรคนจนจำนวน สิบสาม ล้านคน ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือนรวมกับเงินเดิม สามร้อย บาททำให้ได้รับรวม สองพัน บาทต่อเดือนในงวดเดียว โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ กลุ่มที่สองคือผู้อยู่ในระบบภาษีจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งจะได้รับสิทธิพิเศษ ในโครงการคนละครึ่งที่ปรับเปลี่ยนจาก ห้าสิบห้า ศูนย์เป็น หกสิบ สี่สิบ โดยรัฐบาลจะสมทบ สองพันสี่ร้อย บาท และประชาชนเติมเงินอีก สองพัน บาท สามารถจับจ่ายได้วันละไม่เกิน สองร้อย บาท กลุ่มที่สามคือผู้อยู่นอกระบบภาษีจำนวน เก้า ล้านคน ซึ่งจะได้รับการเติมเงิน สองพัน บาท แต่คุณคิดว่าโครงการนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมอย่างไร บางคนอาจคิดว่าเป็นการช่วยเหลือที่จำเป็นแต่บางคนอาจเห็นว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่คุ้มค่าคุณเห็นยังไง อย่าลืมว่าผู้ที่ผ่านคุณสมบัติและได้ยืนยันตัวตนแล้ว สามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กเวฟ ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เวฟ สแลช เช็ค โดยกรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักคุณ พร้อมจะรับเงินก้อนจากโครงการคนละครึ่ง พลัส หรือยัง